สวัสดีครับ เลื่อยยนต์ห้าพันสองครับ ตัวนี้จะทำการจัดส่งให้คุณเสวกนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ จะทำการจัดส่งวันนี้นะฮะ ตัวนี้วิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ เอาถือว่า ตัวนี้นะครับ น้ำมันผสมออโตลูปนะครับ น้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรต่อออโตลูปสี่ฝานะครับ ใส่เขย่าให้ทั่วกันแล้วใส่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้คือน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ น้ำมันดำก็ได้ครับ หรือว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปใส่ได้เลยนะครับ การใช้งานครั้งแรกก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เปิดตรงนี้ปิดนะครับ ตัวนี้โช้คน้ำมันนะครับ การใช้งานครั้งแรกคือดึงโช้คขึ้น เปิดสวิตช์สตาร์ทได้เลยครับ สตาร์ทติดแล้ว เอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดู เปิดสวิตช์สตาร์ทได้เลยครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ งานปิดสวิตช์เลย ปิดสวิตช์เปิดแล้วสตาร์ทใหม่คือถ้าเครื่องร้อนแล้วไม่ต้องดึงโช้คนะฮะ ดึงสตาร์ทนิดเดียวครับ ในส่วนของที่จะแถมไปก็จะมีบาร์และโซ่นะครับ จะทำการจัดส่งวันนี้จะมีประแจขันตั้งบาร์นะครับ โซ่บาร์นะฮะ จะทำการจัดส่งวันนี้เก็บเงินปลายทางนะครับ คุณเสวก จังหวัดพิษณุโลกรอรับสินค้าได้เลยนะครับ